สวัสดีค่ะ เจเจนะคะ จาก Kitchen of Love ค่ะ ครัวแห่งรักนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเคล็ดลับคู่ครัวค่ะ เคล็ดลับคู่ครัวแห่งรักวันนี้นะคะ ก็เกิดจากที่มีคนข้อความมาถามนะคะ ว่าเจเจคะทำยังไงดีหนูเสียน้ำตาให้หัวหอมตลอดเวลาเมื่อเข้าครัวนะคะ ครัวแห่งรักเรามีวิธีที่จะช่วยคุณแม่บ้านได้นะคะ ก็คือ เรานำหอมนะคะ หอมแดงหอมใหญ่ที่เราจะต้องหั่นนะคะ เอาไปแช่ตู้เย็นก่อนค่ะ แช่ตู้เย็นให้มันเย็นจัดนะคะ ไม่ก็ถ้าใครไม่ได้แช่ตู้เย็นนะคะ ใช้วิธีเอาน้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งนะคะ ผสมน้ำนิดหน่อยนะคะ น้ำแข็งสักถุงหนึ่งเนี้ย แล้วก็ใส่หัวหอมลงไปค่ะ แช่ทิ้งไว้อย่างนั้นก่อนนะคะ สักช่วงหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วค่อยเอาออกมาปอกแล้วก็หั่นค่ะ ที่ทำอย่างนี้เพราะอะไรคะ เวลาเราไม่ได้แช่นะคะ เออเวลาเราปอกหอมเนี่ยมันจะมีไอ นะคะ ไอของของหัวหอมนะคะ ที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมันจะเข้ามาสู่ดวงตาของเรา แล้วก็ทำให้เรานี้เสียน้ำตานะคะ เกิดการระคายเคืองที่ดวงตาค่ะ แต่เมื่อเราทำหัวหอมเนี่ยให้เย็นจัดนะคะ เวลาเราปอกหรือว่าหั่นนะคะ ละอองตัวนี้อะค่ะ มันจะไม่ออกมา ซึ่งจะทำให้เราหั่นหัวหอมสับหัวหอมและปอกหัวหอมได้โดยไม่เสียน้ำตาค่ะ